ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเซอร์โฟสติน่า ได้ สอนออนไลน์นะคะสำหรับ ชั้นป .3 นะคะทั้ง 5 ห้องเลย เพราะเราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะตั้งแต่หยุดตั้งแต่วันที่ 23 ใช่ไหมคะเราเจอกันครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำ ถ้ำพระกุมารนะคะตั้งแต่วันนั้นมาเราก็ประกาศหยุดเลย นะคะวันนี้มาเซอร์ก็ จะมาสอน ออนไลน์นะคะเทอมที่2เนี่ยจะเรียนเรื่องหน่วยที่3นะคะเรื่องชีวิตพระหฤทัยสถานของพระเจ้า นะคะเรื่องที่1ก็คือศีล ศักดิ์สิทธิ์ นะคะศีลศักดิ์สิทธิ์มีกี่ประการนักเรียนบางคนอาจจะทราบแล้วนะคะบางคนอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่ามาเซอร์ได้สอนไปแล้วนะคะ ศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดมีอยู่7ประการค่ะ ศีลแรก คือศีลล้างบาป นะคะศีลที่2ศีลอภัยบาป ศีลที่3ศีลมหาสนิท ศีลที่4ศีลกำลัง ค่ะศีลที่5นะคะศีลสมรสหรือศีลแต่งงานค่ะ ศีลที่6ศีลบรรพชาหรือศีลบวช ค่ะศีลสุดท้ายก็คือศีลเจิมคนไข้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะหรือพิธีกรรมทางศาสนาคาทอลิกนะคะพิธีล้างบาปของน้องบีมนะคะนี่ให้นักเรียนดูภาพก่อน นะคะนี่คือเด็กโตแล้ว อันนี้พระสันตะปาปฟรังซิสนะคะกำลังทำพิธีล้างให้เด็กโตแล้วนะคะ
ขอพระพรจากพระเจ้า นักบุญโยเซฟ นักบุญยอห์นบัพติสต์ นักบุญสักขีแห่งประเทศไทยส่งพระบุตรมาในโลก ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นอำนาจจากพญามารที่ชั่ ว และนำมนุษย์ซึ่งหลุดพ้นจากความมืดแล้วเข้า พระบิดา และพระบุตร และพระจิต เหลือ อาเมน จงรับแสงสว่างของพระคริสตเจ้า บิดามารดาให้เกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิตเจ้าแล้วนั้น ทรงเป็นผู้เจิมเธอด้วยน้ำมันคริสมาแห่งความรอด เพื่อว่าเมื่อรวมเข้าในหมู่ประชากรของพระองค์แล้ว เธอจะได้มีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสตเจ้าผู้เป็นสงฆ์ประกาศกและกษัตริย์ และมีส่วนร่วมในชีวิตนิรันดรด้วย อาเมน พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอฝากตัวท่านไว้ในพระเมตตาและพระหรรษทานของพระเจ้า พระบิดา และพระบุตรและพระจิต ขอให้พระองค์ทรงปกปักรักษาชีวิตของท่านทั้งหลาย เพื่อว่าเมื่อดำเนินชีวิตตามความสว่างแห่งความเชื่อแล้ว ท่านทั้งหลายพร้อมทั้งข้าพเจ้าด้วย จะได้บรรลุถึงทิพยสมบัติที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ จงไปเป็นสุขเถิด พระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมปานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
ค่ะให้เรามารู้จักสัญลักษณ์ของศีลล้างบาปนะคะ ก็จะมีน้ำมันคริสต์มาสนะคะ เทียน ผ้าขาวหรือเสื้อขาวก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของศีลล้างบาปมีอยู่ 4 ประการนะคะ ส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวมาสเตอร์จะส่งไปทางไลน์กลุ่มนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะทำใบงานที่ 2 ลงในกระดาษ A4 หรือกระดาษเทสก็ได้นะคะ ตามรูปที่มาเซอร์ส่งมาให้นะคะ ก็จะมี น้ำมันนะคะ น้ำมันคริสมาเทียน ผ้าขาว แล้วก็น้ำนะคะ 4 อย่างนี้ นักเรียนอาจจะคิดเองก็ได้นะคะทำเป็นวาดขวดน้ำหรือเทียนนะคะ ไม่เอาตามที่มาเซอร์ส่งให้นักเรียนก็ได้นะคะ ถ้าใคร สามารถที่จะ คิดเองหรือวาดเองให้สวยงามนะคะ สามารถทำได้ค่ะ แล้วก็พร้อมระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งวันที่เปิดเรียนนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล ชั้นเลขที่นะคะ มาเซอร์ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านักเรียนของใคร ไม่สามารถที่จะให้คะแนนได้นะคะ ให้นักเรียน ทำแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ก็ เดี๋ยวคราวหน้านะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมาเซอร์ส่งให้นะคะ